สนับสนุนรายการโดย อิเดมิสึผู้นำด้านน้ำมันหล่อลื่นจากประเทศญี่ปุ่น สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
Art of Golf Design Your Game
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
โอเค อันนี้จานกัน พร้อมไหมฟริดพร้อมเปล่า
อันนี้ผ้านี่เอาไม่เอาไปนะ
ผ้าไหนเป็นเนี่ย
ผ้าที่ใช้เนี่ย
โอเค ได้
สี่ชิ้นนะครบถูกต้อง
ครับ
เดี๋ยวไม่งั้นจะเป็นเหมือนอินวูชแนมตอนปี
อันนี้
โอเพ่น
อันนี้ผมก็ไม่รู้สินะ ถ้าถ้าคุณถ้าผมไป tee off แล้วนี่เหล็กมีมากกว่า สิบสี่ ชิ้นนี่
ผมแอบหยิบอะไรเข้าไปอย่างนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้ถ้าคุณอยากจะทำพิษนายอ่ะ
เป็นพระคุณขอบคุณโปรชานมากเลยที่เอาถุงใบนี้มา
นี่นี่เบาไหมนี่นี่เบา
ชาเราไปลงทะเบียนก่อนไหม
โอเค เราไปลงทะเบียนกันก่อน เดี๋ยวตอนเช้าเนี่ย ก็เขาน่าจะเปิดแล้วนะออฟฟิศ
เปิดแล้วนี่ไงเดินมาหมดแล้ว ลงทะเบียนแล้วรอบซ้อมเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายมันจะมีโปรแอม
ใช่
เดี๋ยวเราดูช็อตอะไรเสร็จแล้วเราค่อยมาซ้อมต่อตอนบ่ายดีไหม
โอเคครับ คือมันอย่างนี้ ถ้าโปรแอมเนี่ย มันออกบ่ายของวันพุธ
บ่ายโมงตรงเลยใช่ไหม
เราก็ต้องมาซ้อมก่อน แล้วเราก็ต้องเลิกก่อนที่โปรแอมเขาจะช็อตกัน
ถูกต้องเพราะเขาช็อตกันเลย
ใช่
นี่ก็เป็นบอร์ดที่ interview สัมภาษณ์
อืม เข้ามา สวัสดีครับ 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 สบายดีไหมครับ ไม่เจอกันตั้งนาน
มากๆเดี๋ยวจะไปหาแล้วนี่ไง
โอเคพาเขาจะออกรอบครับ เพราะว่ามันมีโปรแอมมาตอนบ่ายใช่ไหม ครับ โอเค นี่ทุกครั้งนี่ต้องซื้อ yardage book นี่ ทั้ง player ทั้งแคดดี้ต้องมีคนละเล่ม ถูกไหม
ต้อง
อืม ต้องเอา pin sheet ที่อยู่ข้างนอกด้วย ขอบคุณครับ อยู่ข้างล่างซ้ายฮะครีมกันแดด ใส่ครีมกันแดดนิดนึง มีแสง ยู วี ต้องป้องกันหน่อย หนึ่งเนี่ย ห้าห้า โอ้โอเคโอเค
ไม่ยาวมากนะเท่าที่นั่งดู
ความเป็นอาชีพ ถุงมือพร้อมหมดเลย ลูก โอเค
ขอบซ้ายขอบซ้ายซ้ายอะ
ใช่ขวาเอ๊ะแต่ขอบทรายนั้นคือ คือยังไงถ้า ถ้ามันไม่ตีเข้าไปเนี่ย ลมลมมาทางไหน
ขวาทวนนิดนึง
ไปขวานิดนึงโอเคครับ โอเคไหม วันนี้วันซ้อม สบายสบายแต่เราต้อง take note ดีๆหน่อย ก็คืออันนี้มันก็คือ B ใช่ไหมอันนี้ก็คือ B จากตรงนี้แปลว่าตรงนี้สองหกแปด
อืม
ใช่ไหมโอ้นี่สีนี่สดใสเลย
แปดถึงนี้
สองสามสี่ สองหกแปด ไปอยู่เล็งที่ตรงหมาที่หมาตรงนั้นที่กำลังอยู่ใกล้ๆบังกองเกอร์ถ้าถึงทรายตรงนั้น กี่หลาน่ะ ทางซ้ายวางตัวก่อนถึงทราย ถึงหมาน่ะเหรอ โอเค โอเค ลองบุกดู ก็เป็นวิธีเล่นอีกอย่างหนึ่งแบบหนึ่ง ซ้ายไปไหม โอเคข้ามข้ามข้ามซ้ายไปแล้วนี่
เข้าใจแล้ว
โอเคนิดนึง
โดนไหม
โดนไม่ค่อยโดน จริงๆก็ได้ ว่ามาเลย แต่ตรงนะ แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยโดน อันนี้โดนกว่า อืม อาจจะยังไม่พร้อมด้วย
ตอนนี้เราอยู่บนกรีนที่หลุมหนึ่งนะครับที่หลวงหัวหิน ซึ่งวิธีการ mark กรีนของแคดดี้แล้วก็โปรเนี่ยก็จะผมจะแบ่งกรีนเป็นสี่ส่วน แล้วก็จะคาดว่าธงจะปักอยู่ตาม สี่ จุด ก็คือจะมีเนี่ยสี่จุดมีถุงมือที่วางไว้ลูกกอล์ฟตรงตำแหน่งธง แล้วก็มี cover putter เนี่ยแล้วผมก็จะกลิ้งลูกกอล์ฟ ตามจุดต่างๆ ดูจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งว่ามันมีลายอะไรแล้วผมก็จะเขียนลงไปใน yardage ว่ามันมี มันมีลายไหนยกตัวอย่างเช่นจาก cover putter ตรงนี้ไปถุงมือ เพราะว่าเราลองคิดดูว่าธงปักตำแหน่ง สี่ วันก็น่าจะปักตามโซน สี่ โซนที่ต่างกันนะครับ อย่างตรงนี้ผมก็จะไหลไปตรงถุงมือ ก็สังเกตชัดเจนว่าลูกกอล์ฟเนี่ยจะเลี้ยวจากซ้ายไปขวานะครับ ผมก็จะเขียนไว้ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทั้ง สี่ จุด เดี๋ยวเราไปดูหลุมต่อไปครับว่าเราทำยังไงกัน หลุมนี้มาถึงหลุมสอง ตอนที่ mark สนามมัน สามร้อยแปดสิบหก สองห้าเจ็ดเนี่ยถึงบังเกอร์ขวาโปรชาน
อืม
อืม ผมว่ายูน่าจะถ้าเอา safe เนี่ยออกไม้สามดีกว่า เพราะเป็นหลุมไม่ยาวมากด้วย
โอเค
ตีไปเหลือนั่นตีไปสองห้าเจ็ดนี่เหลือไม่เกินร้อยยี่สิบหลาละ เพราะว่าตำแหน่ง mark ตรง R นี่สองเจ็ดเหลือร้อยสามหลา
ใช่เห็นด้วยเพราะหลุมนี้ถ้าตี driver บุกขึ้นไปไม่มีประโยชน์ว่ะ
ใช่
เนาะเพราะว่ามันมันแคบอะยังไงถ้าเราตีวางตัวก่อนถึงบังเกอร์มันก็ ขึ้นเหล็กสั้นอยู่ดี
อืม
ใช่ไหมโอเค
เล็งเล็งซ้ายซ้ายนิดนึง
เอา เอาตัวเล็กดีกว่าเพื่อเจอ
ผมมีเล็กกว่านี้อีกเหรอ
ตัวเล็กตัวเล็กนี่
ผมน่าชัวร์ไว้ก่อน
เออเอาชัวร์ไว้ก่อน เฮ้ยแท่น tee off หลุมนี้ slope นิดนึงอะมันไหลไปอย่างเงี้ย
มันเทลงมา มันเหมือนตีขึ้นเนินนะ
เออต้องหาหาจุดอยู่ว่าจุดไหนที่มันแบนสุดอะ น่าจะ จุดแบนสุดน่าจะเป็นตรงนี้ไหม นี่นะถ้าเราไม่หาจุดที่มันแฟลตหรือจุดที่แบนที่สุดเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เราเนี่ย
เราต้องชดเชย
ใช่ ถึงไหม
โอเคเหลือเหลือ เหลือเหลือ safe กว่า
โหลาบที่นี่นี่
ทำไมรักมันหญ้ายาวขนาดนี้วะเนี่ย
มันไม่เชิงยาวอ่ะมันเหมือนมันเป็นจุ่มๆอ่ะ
ไม่มี เออ
ถ้าเกิดเราโชคดีก็อยู่ใน ลายที่โอเคไม่มีลาบแต่ว่าบางจุดนี้ก็คือ ยาวมากยูจะมีเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงนะสเกลไหมหรือว่าแบบสมมุติว่าหนึ่งเนี่ยคือเบาและสิบเนี่ยคือแรงสุดเนี่ยยูจะยูจะบอกไอได้ไหมว่าแบบเอ้ยหลุมนี้นะทวนลมเนี่ยประมาณสักสี่หรือห้า
ได้
เอออะไรเงี้ยคือไอไอว่าถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะช่วยไอได้
ไอจะบอกเป็นหลาดีไหมที่ไอคิดว่ามันน่าจะต้องเผื่อ
ไม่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 ต้องบอกไม่คือคือบอกมา
บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไอคิดใช่ไหม
บอกเป็นเอ่อบอกเป็นหลาด้วยก็ได้แต่แต่คือแบบ ถ้าอยู่บอกไอ้ว่าเฮ้ยลมหลุมนี้โปรชานมันประมาณ ประมาณสักห้าหรือหกว่ะเฮ้ยเราไอ้ว่าต้องเผื่อประมาณเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะชัดเจน
ไอ้ว่าน่าจะประมาณสี่อ่ะ
สี่ใช่ไหมโอเค ตอนนี้ถึงหน้ากรีนเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ ร้อยสี่สิบแปดหลา
ร้อยสี่สิบแปดหลา
บวกสิบสอง
บวกสิบสองใช่ป่ะอ่าโอเค
เออ
แล้วกรีนเนี่ย slope ไหมอ่ะมามา ดูแล้ว
กรีน ไม่ มันจะมี slope อยู่ทางขวาค่อนข้างตรงๆมัน
อ๋อโอเคค่อนข้างแฟตใช่ไหม
มันจะใช่
โอเค ถ้าอย่างนั้นลูกนี้นี่ you คิดว่าตีสักเท่าไหร่ดี ถ้า
ตีร้อย ลมเปลี่ยนทิศอะ ตีร้อยหกสิบพอดีอะตีตามระยะเลย
โอเค
ขึ้นขวาธงอะ
โอเค
เล็งต้นไม้คู่สองอันเห็นปะ
โอเค แต่ลายอะดีลายมันอาจจะจ้ำหรือเปล่าเนี่ย บินได้ไหมเนี่ยลายอย่างเงี้ย หญ้ามัน
มีโอกาสว่ะอยู่เล็งถ้าอย่างนั้นเล็งมันอาจจะออกขวานิดนึงอะอยู่เล็งธงเลยก็ได้
อืม อืม อืม
Over the top นะ
อืม โอ้ยสั้น
ลายไม่ดี
อืม ใช่ใช่เอาเอามาซ้อมลายดีๆหน่อยก็ได้ คือเวลาซ้อมเนี่ยคิดว่าถ้าเรา ตีเข้ามาในร้านเนี่ย ก็ซ้อมได้ แต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าจะให้มันระยะมันเช็คได้เนี่ย คือต้องตีจากแฟร์เวย์
อืมตอนนี้ทวนลมนะ
โทษนะเหรองั้นเอาเปลี่ยนเป็นเหล็กแปดไหมสนามนี้ลมมัน ปวนๆไหม แปดนะตีเหล็กแปดให้มันกดๆนิดนึงเนาะ
อืม สวยเลยลูกเนี้ย
คือถ้าเราแบบ miss ถ้าเราตีแบบผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยสั้นนิดนึงเนี่ยน่าจะเล่นได้ง่ายชิปจากจุดไหนตำแหน่งของธงเนี่ยเล่นได้หมดเลย เฮ้ยใช่ <laughs> This is not such an easy course ลูกนี้ก็โยนเข้าไปถึงครึ่งทางก็พอ ลองดูตก ฝืดนะ ไม่ไม่ค่อยวิ่งเลย ฝืดนั่นแหละ คือต้องต้องกล้าโยนอ่ะ เพราะอาจจะเป็นเพราะเช้าเขายังไม่ได้ตัดหญ้าด้วยมั้ง ขวาเนี่ยเฮ้ยฝืดนะ ฝืดเลย อืมนี่ขวา นี่มันจดไว้เนี่ย ถ้ามาจากประมาณตำแหน่งตรงนี้นะ เราก็วาดลูกศรให้มัน slope ไปอย่างนี้ ปุ๊บ นี่ อย่างนี้ เราก็จะเห็นเนี่ยประมาณอย่างนี้ เฮ้ยแต่ฝืดจริงๆว่ะอีก อันนี้นี่เราต้อง คืออ่อยไม่ได้เลยอะ
ที่ถึงอะตอกตอกหน่อยเคาะๆมัน
กรีนที่สนามหลวงหัวหินเนี่ยมันเป็นหญ้านวลน้อย หรือเขาเรียกว่าซอยเอเชีย มันเป็นหญ้าที่ค่อนข้างแข็ง แล้วใบมันเนี่ย มันจะแทงไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเวลาเราพัตต์เนี่ยต้องให้น้ำหนักหน่อย เพราะถ้าเราพัตต์แบบอ่อยๆ หรือว่าพัตต์ไม่ถึงหลุมเนี่ยมันก็จะมีปัญหา ทำให้ลูกตกลายได้
ต้อนรับโฉมใหม่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
Art of Golf Design Your Game.